ณ หมู่บ้านเล็กๆกลางทุ่งนาเขียวขจีมีเด็กชายคนหนึ่งชื่อก้องภพเขาอาศัยอยู่กับแม่ในกระท่อมเล็กๆริมคันนาทุกวันก้องภพจะตื่นแต่เช้าไปช่วยแม่ดำนาแม้ชีวิตจะยากจนแต่หัวใจของเขาเต็มไปด้วยความอบอุ่นและเมตตา วันหนึ่งขณะที่ก้องภพเดินกลับจากนาเขาได้ยินเสียงร้องครางเบาๆลอยมากับสายลมเมื่อเดินตามเสียงไปเขาก็พบช้างเผือกตัวใหญ่นอนบาดเจ็บอยู่ข้างหนองน้ำแผลที่ขาของมันลึกและมีเลือดซึมเด็กชายตกใจแต่ไม่กลัวเขารีบถอดผ้าขาวม้าของตนมาชุบน้ำสะอาดแล้วเช็ดแผลให้ช้างเผือกอย่างเบามือ อย่ากลัวเลยนะเจ้าช้างใหญ่ข้าจะช่วยเจ้าเองเขากระซิบเบาๆหลายวันต่อมาก้องภพกลับมาดูแลช้างเผือกทุกเช้าเย็นเขานำกล้วยจากบ้านมาป้อนและคอยพูดคุยกับมันเหมือนเพื่อนจนในที่สุดช้างเผือกก็ลุกขึ้นยืนได้อีกครั้งมันส่งเสียงร้องเบาๆแล้วใช้ปลายงวงแตะไหล่ของเด็กชายเหมือนจะกล่าวคำขอบคุณ ก่อนจะเดินหายไปในหมอกยามรุ่งสางแสงสีทองสว่างไสวรอบตัวช้างเผือกเสมือนว่ามันไม่ใช่เพียงสัตว์ธรรมดาแต่เป็นช้างแห่งสวรรค์ที่จำแลงลงมาทดสอบน้ำใจมนุษย์ รุ่งขึ้นเช้าในทุ่งนาของแม่ก้องภพปรากฏรวงข้าวสีทองอร่ามเต็มผืนนาทั้งหมู่บ้านตื่นตะลึงเพราะไม่เคยเห็นข้าวงามเช่นนี้มาก่อนตั้งแต่นั้นมาครอบครัวของก้องภพก็ไม่ต้องอดอยากอีกเลย คืนหนึ่งก้องภพฝันเห็นช้างเผือกตัวนั้นยืนอยู่กลางทุ่งมันพูดด้วยเสียงอ่อนโยนว่า เจ้ามีหัวใจบริสุทธิ์ความเมตตาของเจ้าจะเป็นแสงนำทางชีวิตอย่าลืมแบ่งปันให้ผู้อื่นเหมือนที่เจ้าเคยทำกับเรา ตั้งแต่นั้นเด็กชายก็เติบโตเป็นคนดีของหมู่บ้านคอยช่วยเหลือผู้ยากไร้และเล่าขานเรื่องช้างเผือกแห่งทุ่งนาให้ลูกหลานฟังไม่รู้จบ ผู้ที่มีใจเมตตาย่อมได้รับพรแห่งความอุดมสมบูรณ์และความสุขแท้จริงจะเกิดขึ้นเมื่อเราแบ่งปันจากใจที่บริสุทธิ์